เจมส์มาใครๆก็มา BBsmartcar ศูนย์รถยนต์มือสองอันดับหนึ่ง
ไม่พอใจในคุณภาพ ยินดีรับซื้อคืนภายใน สิบสี่ วัน
เจมส์มาก็ถูกใจ ใครมาก็เจอรถในฝัน ที่ BBsmartcar